เทพบุตรร้ายลิขิตรัก ต่อตอนที่ 9 เจนรีแยกตัวนั่งทบทวนบางอย่างเงียบๆตามลำพัง ภายในสวนกว้างใหญ่ของคฤหาสน์เอ็ดการ์ด วิกตันพาเจษฎาไปเล่นในห้องทำงานของเขา ถึงเธอจะสนับสนุนว่าการเขียนโปรแกรมไม่ใช่เรื่องที่เด็ก5 ขวบควรเรียนรู้ แต่บุตรชายก็ยังอยากที่จะตามติดชีวิตของคนเป็นบิดา เธอจึงหมดปัญญาที่จะห้ามปราม หวังว่าเขาคงมีขอบเขตกับการเลี้ยงเด็ก5 ขวบนั้นนะ เจนารีพยายามปัดไล่คำพูดของเขาในร้านกาแฟออกไป เขาต่อว่าเธอขี้ขลาดที่ไม่กล้าเริ่มต้นชีวิตใหม่ หลังผิดหวังในความรักกับอดีตแฟน ขณะเดียวกันแววตารวดร้าวของเขายามเผชิญกับมาร์กาเร็ตก็ไม่ได้แสดงออกถึงความกล้าหาญที่มากไปกว่าเธอเลย เขาเองก็ปล่อยให้ตนเองจมปลักอยู่กับอดีตที่โหดร้าย จนมุมมองในการมองโลกติดลบไปหมด บางสิ่งภายในหัวใจกระตุ้นให้เธอเดินหน้าเข้าค้นหาความจริงเกี่ยวกับวิกตัน เช่นเดียวกับที่วิกตันค้นหาเรื่องราวในอดีตของเธอ แต่อีกเสียงอีกส่วนหนึ่งก็ดังออกมาว่าหากอยากใช้ชีวิตที่สงบสุขแบบเดิม เธอก็ควรพอแค่นี้ ก่อนที่ทุกอย่างจะถลำลึกไปมากกว่านี้ และกลายเป็นบ่วงที่มัดตัวเธอเอาไว้ จนดิ้นไม่หลุด เธอสูดหายใจเข้าลึกๆ ตัดสินใจอย่างแน่วแน่กับตนเองว่า เธอจะหยุดสนใจเรื่องราวทั้งหมดของวิกตัน ก่อนที่เสียงเรียกเข้าจะร้องดังขึ้น เลขหมายที่ปรากฏทำให้ลมหายใจของเธอสะดุด เหมือนโชคชะตาจะไม่ปรารถนาให้เธอทำอย่างนั้นสักเท่าไหร่ เจนรีละลาละลังใจที่จะกดรับอยู่ไม่นาน สุดท้ายก็ไม่อาจต้านทานความอยากรู้ของตนเองได้ ขอบคุณที่ไม่กดตัดสายของฉันนะเจนนี่ เสียงแหบหยานกล่าวเข้ามา เธอกวาดสายตาไปรอบๆ โชคดีที่ไม่มีใครวุ่นวายอยู่บริเวณศาลากลางสวน ขอโทษด้วย หนูคงช่วยอะไรคุณไม่ได้นะคะ เธอตอบกลับ คุณช่วยฉันได้เจนนี่ มีเพียงคุณเท่านั้นที่ช่วยฉันได้ ได้โปรดเถอะเจนนี่ หนูพยายามพูดกับเขาแล้วค่ะ แต่วิกตันไม่ต้องการให้หนูวุ่นวายกับเรื่องของเขา หนูไม่ใช่ภรรยาของลูกชายคุณนะคะ เรื่องของเราค่อนข้างซับซ้อน อย่าคิดว่าหนูจะมีอำนาจจูงใจเขาเลยค่ะ เธอลอบถอนหายใจ ฉันอยากเจอคุณเจนนี่ ถ้าไม่รังเกียจ ฉันจะให้คนขับรถไปรับคุณ หนูไปพบคุณเองจะดีกว่าค่ะ จะให้ไปพบที่ไหนคะ มาร์กาเร็ตเลือกร้านกาแฟหรูหราของพวกผู้ดี ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากย่านที่คฤหาสน์เอ็ดการ์ตั้งอยู่นัก เธอฝากแม่บ้านบอกเจษฎา หากบุตรชายถามถึงว่า เธอออกไปหากาแฟดื่ม ปฏิเสธที่จะให้คนขับรถภายในคฤหาสน์ไปส่ง เธอเรียกใช้แอปพลิเคชันเรียกรถมารับไปจากคฤหาสน์เอ็ดการ์ เรือนร่างอรชรย่างกรายเข้าไปในร้านกาแฟหรูหรา พลางมองหญิงชราที่แต่งตัวได้เนียบและดูดีสุดๆเท่าที่เธอเคยพบเจอหญิงอายุรุ่นราวคราวเดียวกับนางมา มาร์กาเร็ตยกท่อนแขนโบกเรียกเธอ นางนั่งอยู่มุมในสุดของร้าน ไม่มีบอดี้การ์ดห้อมล้อมอยู่รอบตัวนางเหมือนกับสองครั้งที่เธอได้พบ เดาว่านางเองก็คงต้องการพื้นที่ส่วนตัวเหมือนกัน เชิญนั่งสิเจนนี่ เจนเนอรีทำตามอย่างว่าง่าย อาการเขาเป็นยังไงบ้าง นางเอ่ยถาม เธอเลิกคิ้วสูงขึ้น หมายถึงโลเวลเหรอคะ ใช่ ได้ข่าวว่าเขาป่วยหนัก อาการของเขาเป็นยังไงบ้าง ใบหน้าของนางเต็มไปด้วยความสำนึกผิด มะเร็งตับระยะที่4ค่ะ ตอนนี้กำลังใจของเขาเกินร้อย แต่แพทย์ก็ยังรับปากไม่ได้ว่าเขาจะมีชีวิตอยู่ได้อีกนานแค่ไหนค่ะ เธอพูดตามที่ฟังริชาร์ดรายงานกับวิกตัน มาร์กาเร็ตยกมือทั้งสองข้างกุมกันอยู่บริเวณหน้าอกข้างซ้าย ฉันอยากพบโลเวลนะเจนนี่ อะไรนะคะ เธอเสียงดังขึ้น ส่ายหน้าปฏิเสธในทันที แค่วิกตันยังไม่อยากจะพบนาง แล้วนับประสาอะไรกับโลเวลที่ป่วยหนัก เธอไม่อยากทำให้ชายชราถึงแก่กรรมไวขึ้นหรอกนะ วิกตันต้องเล่นงานเธอแน่หากรู้เรื่องนี้เข้า อย่าหาเรื่องให้หนูต้องเดือดร้อนเลยนะคะ หนูคงช่วยคุณไม่ได้จริงๆ มาร์กาเร็ตปล่อยให้หยาดน้ำตาหยดลงบนใบหน้า เจนนี่ ฉันสัญญาว่าจะไม่ทำให้เธอเดือดร้อน แล้วทำไมคุณถึงไม่เข้าไปพบเขาเองคะ คุณก็รู้ว่าเขาพักอยู่ห้องไหน เธอเท้าความ ถ้าทำอย่างนั้นได้ ฉันคงทำไปแล้วเจนนี่ คุณก็เห็นว่ารอบตัวฉันรายล้อมไปด้วยบอดี้การ์ด แค่จะวิ่งไปกอดลูกชายฉันเอาไว้ยังทำไม่ได้เลย มือเหี่ยวย่นยื่นมาบีบมือเธอเอาไว้แน่น ต่อมความอยากรู้ของเธอเดือดพล่าน ทำไมกันคะ คุณเป็นใครกัน ฉันก็แค่ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่ยอมแลกชีวิตของตัวเอง เพื่อปกป้องสามีกับลูกชายของฉันเอาไว้ ด้วยทุกวิถีทางที่ฉันจะสามารถทำได้ นางเงียบพลางกลั้นเสียงสะอื้น เธอบีบมือนางเบาๆ อย่างให้กำลังใจ จดจ้องนางไม่วางตา สามีใหม่ของฉันไม่ใช่คนธรรมดา เขาเป็นนักค้าอาวุธเถื่อนให้กับรัฐบาล เอาไปทำสงครามกับประเทศที่สาม เราเคยคบกันสมัยเป็นวัยรุ่น เขาเป็นรักแรกของฉัน และฉันก็เป็นรักแรกของเขา เราสองคนรักกันมาก แต่วัยรุ่นก็ยังต้องการความสนุกสนานมากกว่ารักแท้ ฉันย้ายเมืองตามพ่อแม่มาอยู่นิวยอร์ก ส่วนเขาอยู่ที่ไมอามี่ เราขาดการติดต่อจากกันไปพักใหญ่ ฉันเติบโตและได้พบกับโลเวล เราตกลงปลงใจที่จะแต่งงานกัน โลเวลคือรักแท้ของฉัน แม้คนส่วนมากจะมองว่าฉันแต่งงานกับเขาเพราะเงินก็เถอะ เจเนรีรับรู้ถึงความเจ็บปวดมากมายที่ถูกซ่อนเร้นเอาไว้ในน้ำเสียงของนาง แววตาของนางเด็ดเดี่ยวและแข็งแกร่งเหลือเกิน เธอยังตั้งใจฟังต่อไป เราสร้างครอบครัวที่อบอุ่นอยู่ด้วยกัน โดยไม่สนใจคำพูดของใครทั้งนั้น จนกระทั่งมีวิกตัน เขาเป็นพยานรักตัวน้อยๆของเราสองคน ครอบครัวของเรามีความสุขมาก แต่แล้วโชคชะตาก็ได้ทำให้ฉันพบกับแดร็กเลอร์อีกครั้ง ที่งานเปิดตัวโครงการใหม่ของโลเวล เราพูดคุยและนัดพบกันในตอนค่ำ ฉันผิดที่ปล่อยให้อารมณ์ชั่ววูบพาไป และทำเรื่องเลวร้ายต่อโลเวล ฉันแอบนอกใจเขา แต่พอสำนึกได้ ฉันก็ตัดสินใจว่าจะเลิกกับแดร็กเลอร์ ฉันเลือกครอบครัว แต่เขาก็ข่มขู่ว่าจะคาร์บอมรถของโลเวลและฆ่าลูกชายฉัน ฉันรู้จักเขาดีกว่าใคร แดร็กเลอร์ทำได้ทุกอย่าง มันจึงเป็นเส้นทางแยกที่บีบบังคับให้ฉันต้องเลือก ฉันรักโลเวลกับวิกตันมากเกินกว่าจะปล่อยให้พวกเขาต้องเผชิญกับอันตรายได้ ฉันยอมให้พวกเขามองว่าฉันเลวร้ายแพทย์สยา ฉันจากพวกเขาไปแบบไม่คิดหันหลังกลับ ไม่สนใจเสียงร้องปิ่มคาใจของหนูน้อยวิกตัน ลูกชายที่แสนน่ารัก ทั้งที่ใจฉันแทบขาดออกจากกัน แต่ฉันจำเป็นต้องทำแบบนั้น เธอเข้าใจใช่ไหมเจนนี่ เจนนารีพยักหน้า เธอพยายามกลั้นหยาดน้ำตาเอาไว้ คุณทำดีที่สุดแล้วค่ะ มิสซิสวอนิวตัน คุณทำดีที่สุดแล้วค่ะ เธอยืนยันอีกครั้ง มาการเร็ตส่ายหน้า ดีที่สุดในฐานะผู้หญิงเลวๆคนหนึ่งจะทำได้นะสิ ความจริงแล้วเราสมควรจะได้อยู่กันเป็นครอบครัวพร้อมหน้า หากว่าฉันไม่ใฝ่ต่ำเอง แดร็กเลอร์เป็นผู้ชายเฮงซวยที่ชอบเอาชนะ เขาทำร้ายจิตใจฉันทุกอย่าง ทำร้ายร่างกายฉัน กักขังฉันเอาไว้ในกรงทองของเขา เพราะว่าฝังใจที่ฉันเป็นรักแรก และลงโทษที่ฉันทิ้งคำมั่นสัญญาสมัยวัยรุ่น ไปแต่งงานมีครอบครัวเสียก่อน ฉันคงไม่ได้กลับมาเหยียบแผ่นดินนิวยอร์กอีกครั้งหรอกนะ หากว่าเขาไม่ป่วยหนักระหว่างเดินทาง จนเครื่องต้องลงจอดฉุกเฉินที่นี่ อาการของเขาโคม่า ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้อีกสักกี่วัน แพทย์สั่งห้ามเขาเดินทาง และฉันก็ได้แต่ภาวนาให้เขาตายไปก่อนโลเวลได้ยิ่งดี ฉันอยากใช้ช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตกับผู้ชายที่ฉันรักจริงๆ ไม่ใช่ผู้ชายเห็นแก่ตัวที่ใช้คำมั่นสัญญาบ้าบอทำลายชีวิตและครอบครัวของฉัน เอาเป็นว่าหนูจะหาทางช่วยคุณแล้วกันค่ะ ต้องขอตัวก่อนนะคะมิสซิสวอนิวตัน เจเนรีบีบมือมาร์กาเร็ตทิ้งท้าย ก่อนที่เธอจะพรวดพราดลุกออกมาจากร้านกาแฟ เธอปล่อยให้หยาดน้ำตาหยดลงบนใบหน้าหลังแยกตัวออกมา เส้นทางชีวิตของนางน่าเวทนาเหลือเกิน ขณะเดียวกันมันก็ย้อนกลับมาทิ่มแทงใจเธอ ที่ยึดมั่นกับคำสัญญา จนกลายเป็นคนขี้ขลาดไม่กล้าเริ่มต้นใหม่ ส่วนนางก็สังเวยทั้งชีวิตเพื่อไถ่โทษกับอารมณ์ชั่ววูบและรักษาครอบครัวที่รักเอาไว้ ในสายตาเธอหัวใจของมาร์กาเร็ตช่างแข็งแกร่ง นางทำให้เธอได้เห็นว่ารักแท้มีอยู่จริงบนโลกใบนี้ เช่นเดียวกับความยิ่งใหญ่ของคำว่าครอบครัวที่วิกตันไม่เคยได้มองเห็นมาก่อน วิกตันและเจษดานั่งคอยเธออยู่บนโต๊ะอาหาร สองคู่สายตาที่เหมือนกันไปหมด จดจ้องเธอพร้อมกับประโยคคำถามมากมายที่พรั่งพรูออกมา เธอฉีกยิ้มส่งให้พวกเขา ทำตัวร่าเริงผิดปกติกลบเกลื่อนพิรุธ สมองของเธอไม่อาจสะบัดเรื่องราวของมาร์กาเร็ต วอลดูตันออกไปได้เลยสักวินาที เธอไม่ควรรับปากที่จะช่วยเหลือนาง วิกตันต้องเล่นงานเธอแน่หากเขารู้เรื่องนี้เข้า แม่หายไปไหนมาฮะ เป็นเจษฎาที่เอ่ยถามเปิดประเด็นขึ้น เธอเดินมาถึงโต๊ะอาหาร เคลื่อนเก้าอี้ตัวถัดจากบุตรชายพลางย่อตัวลงนั่ง แค่ออกไปดื่มกาแฟมาจากที่รัก เห็นลูกเล่นสนุกอยู่กับพ่อก็เลยไม่อยากขึ้นไปกวน แล้วทำไมคุณถึงไม่ให้คนขับรถไปส่งเจนนี่ คราวนี้เป็นเสียงของวิกตันที่เข้มขรึมไม่แพ้บุตรชาย ฉันเคยชินกับการใช้แอปพลิเคชันเรียกรถมารับมากกว่าค่ะ เธอยกแก้วน้ำขึ้นละเลียด อาหารตรงหน้ายังคงหลากหลายสัญชาติเช่นเดิม แตกต่างจากอาหารแต่ละมื้อที่บ้านของเธออย่างสิ้นเชิง แต่เธอกลับหมดความอยากอาหาร ท้องไส้ปั่นป่วนไปหมด บ้านผมมีคนขับรถตั้ง5 คนนะเจนนี่ พวกนั้นแทบนั่งนอน รอกินเงินเดือนฟรีๆด้วยซ้ำ คราวหน้าจะไปไหนก็เรียกชายได้เลย หรือคุณจะให้ไปช่วยขับรถที่บ้านของคุณด้วยก็ได้ ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ค่ะ เธอยกมือยั้ง เอาเป็นว่าคราวหน้าฉันจะให้คนขับรถไปส่งก็แล้วกันค่ะ เด็กดี เขาหลิ่วตามองเธอพร้อมตั้งข้อสงสัย คุณพูดง่ายเกินไปจนดูมีพิรุธนะเจนนี่ เธอยืดลำตัวตั้งตรง ฉันไม่ใช่นักโทษในบ้านของคุณนะคะวิกตัน อย่าคิดจะมาจับผิดฉัน ผมแค่แซวขำๆเท่านั้น อย่าซีเรียสไปเลย ทานอาหารกันเถอะ อันที่จริงฉันสั่งสปาเกตตี้ทานจากคาเฟ่มาแล้ว เชิญคุณกับเจดทานกันเลย แม่ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะที่รัก เจนรียกแก้วน้ำขึ้นดื่มอีกครั้งจนหมดเกลี้ยง เธอวางแก้วลง ยื่นมือขยี้ผมบุตรชายเบาๆ พลางลุกเดินออกไปจากห้องอาหารในทันที วิกตันและเจษฎามองตามหลังเธอไปจนลับตา ก่อนจะหันกลับมามองกันด้วยแววตาฉงนฉงาย พ่อทำอะไรให้แม่โกรธหรือเปล่าหาวันนี้ น้ำเสียงของบุตรชายทำให้เขาหวนนึกถึงเหตุการณ์เมื่อช่วงสายที่โรงพยาบาล ก็อาจจะนะ แต่เขาก็ไม่มั่นใจว่าเธอจะใส่ใจคำพูดของเขามากขนาดนั้นเชียวหรอ เจษฎายกนิ้วขอขมับครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่ ทำแม่โกรธเรื่องอะไรกันฮะพ่อ เรื่องของผู้ใหญ่นะเจด บางทีมันก็เข้าใจยากนะลูกรัก ผมเบื่อคำว่าเรื่องของผู้ใหญ่จะแย่อยู่แล้วนะฮะ ทำไมพ่อต้องให้ผมบอกทุกอย่างเลยล่ะฮะ ทำแม่โกรธก็ต้องตามไปง้อแม่สิฮะ หรือจะให้ลูกหมอตัดหน้าพ่อไปก่อนฮะ แขนป้อมยกขึ้นกอดอก ปั้นเสียหน้าเคร่งเครียด น้ำเสียงจริงจัง ชี้ทางให้กับคนเป็นบิดา วิกตันพยักหน้าอย่างงุนงง เขาไม่คิดว่าตนเองจะหลงทาง จนต้องให้บุตรชายวัย5 ขวบสั่งสอนไปเสียหมดทุกอย่าง ถ้าอย่างนั้นพ่อจะตามไปง้อแม่ ลูกทานมื้อค่ำคนเดียวได้ไหมเจด แน่นอนฮะ พ่อควรจะทำอย่างนั้นตั้งแต่แม่ลุกออกไปแล้วด้วยซ้ำ เฮ้อ เด็กชายพ่นลมหายใจตัดพ้อความไม่เอาไหนของบิดา ขณะที่วิกตันพรวดพราดลุกขึ้น กุลีกุจอออกไปจากห้องอาหารตามเธอขึ้นไปที่ห้องนอน วิกตันเคาะประตูหน้าห้องนอนที่ยกให้เธอกับบุตรชายแล้ว3 ครั้ง ยืนคอยอยู่ราว2 นาที แต่ก็ไม่มีวี่แววว่าบุคคลทางด้านในจะเปิดประตูออกมาหาเขา จึงตัดสินใจเปิดประตูเข้าไปเสียเอง โชคดีที่เธอไม่ได้ล็อกห้องนอน เขาก้าวเดินเร็วเข้าไปภายในห้องด้วยความวิตกกังวล ภาวนาให้คำพูดของเขาไม่ได้ทำร้ายจิตใจเธอจนเกินไป อย่างน้อยเขาก็ยังอยากได้เธอคนเดิมที่อวดดีตลอดเวลากลับมาอยู่ดี ปลายเท้าของเขาหยุดการเคลื่อนไหวบริเวณเตียงนอนกว้าง เจนารีนั่งหันหลังให้กับเขา เธอหย่อนขาติดพื้น พลางหันหน้าออกไปนอกบานกระจก เหม่อลอยจนไม่ได้ยินเสียงที่ใกล้ตัวเข้ามา วิกตันตัดสินใจเดินเข้าไปใกล้ ย่อตัวลงนั่งชิดกับเธอ กว่าเจนารีจะรู้สึกตัว เตียงนอนก็ยุบลงเพราะน้ำหนักของเขาแล้ว เธอผินหน้ามาทางเขาถลึงตาใส่ทันที มาทำอะไรที่นี่ แล้วเจดล่ะคะ เธอขยับตัวถอยห่างจากเขาเล็กน้อย เจดบอกให้ผมขึ้นมาง้อคุณ คุณดูไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่เลยนะเจนนี่ ตั้งแต่กลับมาจากโรงพยาบาล วิกตันจ้องหน้าเธออย่างจริงจัง เขาพยายามทำตัวเป็นสุภาพบุรุษ และเมินต่อแรงเรียกร้องทางเพศที่ปะทุขึ้น แต่ก็ยากเย็นเหลือเกิน ลมหายใจของเขาไม่สม่ำเสมอสักเท่าไหร่แล้ว ฉันแค่มีเรื่องอะไรให้คิดนิดหน่อยค่ะ เธอออมแอมตอบ การอยู่ในห้องนอนกับเขา2 ต่อ 2ทำให้สมองของเธอหยุดความคิดสับสนวุ่นวายไปชั่วขณะ สิ่งเดียวที่มีอิทธิพลต่อเธอในยามนี้ก็คือ ความปรารถนาแรงกล้าที่เธอยับยั้งมันเอาไว้สุดใจ ผมขอโทษที่พูดว่าคุณขี้ขลาด ถึงแม้จริงๆแล้วคุณจะขี้ขลาดนั่นแหละนะ แต่ผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้คุณไม่สบายใจนะเจนนี่ คุณว่าอะไรนะ เธอชักจะเริ่มหัวเสีย ถ้าคุณไม่มีอะไรที่ดีกว่านี้จะพูด เชิญกลับไปทานมื้อค่ำกับลูกต่อเถอะค่ะ ไม่เอาแบบนั้นสิเจนนี่ ผมแค่อยากจะขอโทษ แล้วก็ทำให้คุณขำได้บ้าง แต่ผมคงไม่เหมาะกับอะไรแบบนั้นสักเท่าไหร่ วิกตันไม่อยากฝืนตนเองอีกต่อไป เขาเอื้อมคว้ามือเธอมาจับเอาไว้ การสัมผัสสะท้อนถึงความจริงใจได้มากกว่าคำพูดที่เรียบเรียงผิดๆถูกๆ เจนรีแน่นิ่งลง เธอไม่ได้สะบัดมือเขาทิ้ง แต่หันมาสบตากับเขาอย่างลึกซึ้ง หลายนาทีที่ประโยคสนทนาหยุดชะงัก มีเพียงความเงียบงันและแรงปรารถนาที่ก่อตัวขึ้น ดวงตาไม่อาจปิดบังซ่อนเร้นความรู้สึกใดได้เลย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เปลวเพลิงที่ลุกมอดไหม้ท่วมกายเธอและเขาในยามนี้ วิกตันค่อยๆโน้มใบหน้าใกล้เข้ามาหาเธอ มืออีกข้างที่วางอยู่ยื่นไปจับปลายคางมนเอาไว้ เจนรีหลับตาลง ขณะที่ริมฝีปากเขาแนบลงบนกลีบปากนุ่ม ปลดปล่อยให้ความปรารถนาขับเคลื่อนไปโดยไม่สนใจเสียงร้องเตือนของสมอง วิกตันกลั้วขำในลำคอที่จับทางเธอได้ เจนรีอ่อนไหวและไวต่อสัมผัสของเขาเหลือเกิน เจนรีเริ่มตระหนักได้ว่าเธอทำอะไรลงไป อย่าทำแบบนี้ค่ะ น้ำเสียงขาดห้วงร้องปรามเขา วิกตันเงยหน้ามองเธอด้วยความฉงนฉงาย ทำไมกันเจนนี่ทุกอย่างกำลังไปได้สวย ก็เพราะว่าคนขี้ขลาดสองคนไม่ควรที่จะทำแบบนี้นะสิคะ หมายความว่ายังไงกันเจนนี่ ผมไม่เข้าใจว่าคุณกำลังจะสื่ออะไร แค่บอกว่าเราสองคนต่างขี้ขลาดเกินกว่าจะทำเรื่องแบบนี้ได้ มีแต่คุณคนเดียวเท่านั้นแหละเจนนี่ที่เป็นแบบนี้ เขางึมงำ ผมต้องการคุณ เห็นไหมว่าผมไม่ได้ขี้ขลาดเลยสักนิด ไม่เขาวิกตัน เธอยกมือดันบ่าเขาขึ้น เขายอมพลิกตัวลงจากเธออย่างง่ายดาย คุณกล้าหาญที่จะมีเซ็ก แต่คุณขี้ขลาดเกินกว่าที่จะกล้าสร้างครอบครัว คุณก็เลยต้องมีเซ็กกับผู้หญิงไปทั่วแบบไม่มีจุดหมายปลายทาง วิกตันรู้สึกชาไปหมดทั้งใบหน้า ราวถูกเธอตบด้วยคำพูด หัวใจที่เต้นแล้วรัวช้าลง และหยุดเต้นไปหลายวินาที ทุกอย่างที่เธอพูดออกมาคือความจริงที่เขาพยายามวิ่งหนีมาตลอดทั้งชีวิต ถ้าจะพูดว่ากันแบบนี้ คราวหลังลุกมาตบหน้าผมเลยดีกว่า เขาประชด เจนรีดันตัวเองลุกขึ้นบ้าง เธอสูดหายใจเข้าลึกๆ สะบัดความกำหนัดทั้งหมดออกไป ฉันเคยตบหน้าคุณไปแล้ว2 ครั้ง แต่มันก็ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลย คุณทำให้ฉันแสดงสิ่งลบๆต่อหน้าลูกตัวเองตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเจอกัน และฉันก็แค่ลูกชายที่ฉันรักมาก ถึงแม้ตอนนั้นฉันอยากจะไล่ตะเพิดคุณออกไปจากบ้านเราสักแค่ไหน เจดก็สำคัญกับฉันมากที่สุด คุณนี่ชักจะเหมือนเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปทุกทีแล้วนะเจนนี่ หยุดพูดจากำกวมสักทีได้ไหม คุณเพิ่งทำให้ผมค้าง แล้วคุณก็ยังจะมากินสมองผมอีก เขายกมือคลึงขมับ ก้าวออกมาจากจุดปลอดภัยของคุณสิคะวิกตัน แม่ทุกคนบนโลกใบนี้หวังดีกับลูกเสมอ ผมขอเข้าไปทางด้านในนะฮะ เสียงของเจษฎาที่ตะโกนผ่านประตูแทรกเข้ามาทำให้ประโยคของเจนารีหยุดชะงักลง เธอรับรู้ถึงรังสีโกรธจัดของวิกตันที่แผ่กระจายอยู่รอบตัว เขาบีบกำมือแน่นเข้าหากัน ดวงตาแดงก่ำไปหมด ผมจะไม่อ่อนข้อให้คุณแน่เจนนี่ ถ้าคุณยังยุ่งกับเรื่องนี้ไม่เลิก เขาทำท่าราวกับจะบีบคอเธอ โชคดีที่บานประตูเปิดกว้างออกมาเสียก่อน ร่างสูงใหญ่เดินดุ่มไปยังทางออก เขาทักทายกับบุตรชายสั้นๆ พลางบอกให้เจษฎาอยู่เป็นเพื่อนเธอ แล้วเดินจากไป เจนรีกลืนก้อนน้ำลายแข็งๆลงไปยังลำคอ ไม่อ่อนข้อให้เธออย่างนั้นหรอ วิกตันเขาจะทำอะไร หากรู้ว่าเธอไปพบมาร์กาเร็ต วอลนิวตัน แค่คิดถึงภาพของเขาตอนแปลงกายเป็นปีศาจ เธอก็อดใจหายไม่ได้แล้ว แต่โชคชะตาก็บีบบังคับให้เธอเข้ามารับรู้เรื่องนี้ เกินกว่าจะถอนตัวเสียแล้ว จบตอนที่ 9